สัมภสันทุกทวนนาเทพารัง จงประจันในกุศล ผลบุญนา พ้นจากทุกข์ประสบสุข ทุกเวลา สมดังพ่อศรัทธาสมดังแม่ศรัทธา อุทิศให้ ด้วยใจ เธอ แล้วจังว่า สาธุสาธุสาธุเด้อ ข้าขอเวงวอนทานดวงวิญญาณผู้สิ้น สู่ โห บ่นอ นี่คือเสียงผู้ข้า ได้มาห้องแม่นโอลำ ธรณีเรือรำรักษาเขตอ้อยแดนกา นี่คือเสียงของนา ส่งไป ให้ถึงเจ้า หรือไปนอ ทั้งป่าเวหาอากาศ อนุญาตยากันเทวาทานให้ส่องนำ สี่อยู่ดินอยู่น้ำทำห้องนอของบึง อยู่ตามทุ่งดงนา ป่าเราแก้มอ่อน คอยเทวาเจ้าเอาสารมาบอกข้า ดวงวิญญาณคุณพ่อแถมแก้วเกศเจ้า ให้เห็นหัวข่าวดี หรืออยู่ที่พีวี นี่ผมเอ้ยสงสารนอพ่อนอ นอแม่นอ พญากำพญามา ให้ลองเว้นเอาไว้ นิดาพรขอว่ากำให้นำปอย คือเสีย ข้าน้อย วอนไว้ให้ปล่อยมา พวกพ่อลุงและแม่ป้าได้สร้างกองไว้กองบุญ เพื่อเป็นทุนเป็นทรัพย์ ไทยทอนละเด้อเจ้า มากินเบียร์กินข้าวหวานข้าวอาหารแจกให้ แขกมา ทั่วบ้ งานเจ้าได้เฮ็ดบุญ ให้มากินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นบุญแจกการกุศล จากผลทานที่ทำไป ไทยถอนในตอนเศร้า อย่าไปเหงาไปห่วงกลางให้แก้มหมูกา อย่าไปเหงาไปห่วงกลางนา มาเสียว บังเป็นเงา ล่อหงไม้ คนสิได้ว่าก้าวถึง หรือว่าป่าห้องตึงขาดที่เพิ่งนออาศัยน้ำฝนไหลตกแห้ง บ่มีนอเฮือสน มีหลายคนที่เคยพอความดีที่เจ้าก่อ พ่อแม่เคยอยู่เลี้ยงเด้อเจ้าได้พึ่งคุณ ดวงวิญญาณเจ้ากายาได้บุญได้หูข่าวอ้อความดี ธรณีเป็นพยาน ข่าวสารให้ถึงที่ บ่ได้มีแนวของแนวคา ป่าไม่ใหญ่ ของเฟยน้ำหรืองาไม่ ขอให้ได้ว่าด่วนมา หรือว่าไปค่อยทารับเศษไอ้ของเหลือ ผู้เหลือเฟือเขากิน นั่งเกินน้ำลายเจ้า หรือเจ้าไปหวยเขาน้ำเขาพวกผีป่า บอกเขาสา ว่าพี่น้องของเจ้าคนไทยถอน หนีจากความเดือดร้อนหนีจากความเดือดร้อน ขึ้นสู่เมืองสวรรค์ รับผลทานอยู่บนดิน ช่างบินไปเมืองฟ้า พอศรัทธาได้เธอสา คุณแม่เจ้าภาพพร้อมด้วยญาติพี่น้องได้เธอสา ทางเอ้ย มน ฟ้า ให้สมหวังเด้อทุกท่านวิญญาณเจ้า ให้อยู่เยือ โอ้ วิญญาณ เจ้า สาธุเด้อคันดวงวิญญาณของคุณพ่อบุญแถมแก้วเกตนี่มีอยู่จริงนั่น ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในมือนี้ขอให้พ่อได้ขึ้นไปถึงสวรรค์สันเจ็ดสันดาวดึงด้วยเถิดสาธุ เสร็จสิ้นทางพิธีการเนาะขออนุญาต นำเงินในขันนี้ให้เจ้าภาพใส่ซองทำบุญน้ำหลวงพ่อย่ำเสาละกันนะคะค่ะ ส่วนพระเวทนี่ก็เอาไปไว้ เสร็จสิ้นพิธีการนะคะขอบคุณทางด้านเจ้าภาพด้วยกันค่ะขออนุญาตแบบกระชับนิดนึงแล้วกันนะเดี๋ยวเจ้าภาพเพิ่นสิว่าได้เต้น ค่ะ โอ้ยไหวบ่น้อแม่บัดที่นี่สิยาวไหวบ่ล่ะบัดที่นี่ <laughs>